คลิปนี้มาดูการเก็บผักและการ packing ผัก ส่งห้างนะครับ มุดผักโอเคเราได้ที่ต้องการแล้วเราก็ดึงผักขึ้นมานะครับนี่ดึงผักขึ้นมา กี่ต้นก็แล้วว่าไปนะครับ เราขึ้นมา เราดึงผักขึ้นมาจากกล่องเลยนะครับเราก็วิ่งเราก็เดินไป เพื่อเราจะถอดถ้วยออกนะครับนี่ มาวางเสร็จแล้วเราก็จะถอดถ้วยออกนะครับ เราเก็บถอดถ้วยไว้ เอาถ้วย กลับไปล้างแล้วก็ใช้ปลูกในรอบต่อไปนะครับนี่เราถอด ผักออกมาเสร็จแล้วเราก็ตัดแต่ง ขอบล่าง นะครับ ขอบล่างมีตรงไหนเสียแล้วก็ถอด ดึงเด็ดออกแต่งให้เขานะครับ เสร็จแล้วเราก็ขมวดโปะขมวด
แล้ว ก็เข้าช่วย
ขมวด
ภรรยาของเขากลับไปบ้านพักเพราะว่า
นี่ขมวดรากให้เป็นอย่างนี้นะครับแล้วบีบน้ำ
หลังจากนั้น
เดี๋ยวเราก็จะใส่แพ็กเกจถุงนะครับ ใส่ถุงแล้วตีตา นะครับ